สวัสดีค่ะ พบกันแล้วแล้วกับป้าพรกินเจปีนี้ happy นะคะ เมนูแรกของปีนี้ไส้หมูเจผัดพริกหยวก นี่นะคะก็คือไส้หมูเจนะคะ แล้วก็พริกหยวก สนับสนุนโดยแม็กกี้ ไอ้นี่ก็คือไส้หมูเจนะคะทำมาจากหมี่กึ่ง
หมี่กึ้งคืออะไรครับป้าพร
หมี่กึ่งทำมาจากแป้งสาลีน้ำเกลือหลักๆก็คือว่ามันทำมาจากแป้งสาลีนั่นแหละค่ะแล้วเราก็เอามาผัดกับพริกหยวกง่ายๆนี่ค่ะตามไปเลยกันเลย เราก็คว้านไส้หมูเจคว้านพริกหยวกตามใจเราเลยนะคะพรก็จี้หั่นเป็นแว่นแว่นพันนี้นี่ค่ะ
ตาม ป้า
แล้วเราก็เอากระทะไปตั้งไฟ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียม เจียวกระเทียมให้หอมเลยค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะใส่พริกหยวกของเราลงไปก่อนเลยนะคะ ผัด เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ
อื้อหือหอมน่ากินเลยนะครับ
แล้วก็ตามด้วยไส้หมูเจของเราค่ะ ไส้หมูเจนี้ใส่ตามหลังก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสุกมาแล้ว
Okay.
ใส่น้ำเล็กน้อยเดี๋ยวมันจีไหม้ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสกันเลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของเรา แม็กกี้เจ เป็นฝ้าเรื่องนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย แล้วก็น้ำตาล ปรุงรสแค่สองอย่างนะคะ มีแม็กกี้กับน้ำตาล
Okay.
ถ้าชอบพริกหยวกแบบกรอบๆก็รีบผัดนะคะ แต่ป้าพรชอบนิ่มๆ นี่ก็ได้แล้วค่ะ หน้าที่นิ่มพอ แน่ลองชิมเลยฮิตค่ะ อืมอร่อยอย่างแรงเลยค่ะ เสร็จแล้วโรยหน้าด้วยพริกจินดา ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงแค่เรามีแม็กกี้ เมนูเจก็จีอร่อยแล้วค่ะ รสชาติของไส้หมูเจ จะเข้ากันดีกับพริกหยวก ลองไปทำตามป้าพรกันแล้วนะคะ เมนูเจเมนูนี้ง่ายมากเลยค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ